สวัสดีครับ ผม ADBANK นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สิบ อันดับราคาพระเครื่องนะครับ รายการที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคาพระเครื่องในปัจจุบัน มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ เข้าสู่ อี พี ที่ หกสิบเจ็ด กันแล้วนะครับ อี พี นี้เราขอนำเสนอพระเครื่องของหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ เรานำเสนอเป็นตอนที่สามแล้วนะครับสำหรับพระเครื่องของหลวงพ่อมุ่ยนะครับ วันนี้จะมีรายการไหนบ้างไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ปี สองห้าหนึ่งสอง เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญรูปไข่หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ปี สองห้าหนึ่งสอง เนื้อทองแดงกระไหลทอง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญรูปไข่หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ปี สองห้าหนึ่งสอง เนื้อทองแดงลมดำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญรูปไข่หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่บล็อกสังกติแตกปี สองห้าหนึ่งสอง เนื้อทองแดงกระไหลทอง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ พระสมเด็จหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่พิมพ์คะแนนปี สองห้าหนึ่งสอง เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหน้าวัวหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ปี สองห้าหนึ่งสอง เนื้อทองแดงลมดำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นจนถึงหลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ พระสมเด็จหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่พิมพ์ทรงเจดีย์หลังรูปเหมือนครึ่งองค์ ช่วงระหว่างปี สองห้าหนึ่งสอง จนถึงปี สองห้าหนึ่งห้า เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปยังคงอยู่กับพระสมเด็จหลวงพ่อมุ่ยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์รูปเหมือนเต็มองค์ เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญกลมหันข้าง เหรียญฟ้าผ่าหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ปี สองห้าหนึ่งหก เนื้ออัปปะก้า มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ เหรียญหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ออกวัดหนองบัวทองปี สองห้าสองหนึ่ง เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ต้องบอกว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีราคากลางนะครับ ราคาทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพอใจทั้งสองฝ่าย อาจมีข้อมูลผิดถูกยังไงกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้พระเครื่องรุ่นไหนเนื้ออะไรราคาเท่าไหร่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานรวบรวมข้อมูลแล้วทำการรีเสิร์ชข้อมูลมาตอบให้เพื่อนๆนะครับ วันนี้ผม ADBANK ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ